กดทุกอันวะเนี่ย ยังขึ้นถูกปกติเนาะ เออเคยปกติก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็จะมากับ Sister of Thorn กูเล่นอะไรดีวะ ก็เหมือนเดิม อธิบายสไตล์เดิมไม่มีอะไรพิเศษอาวุธทั้งหมดแค่นั้นแหละ Sister of Thorn เล่นคานเนี่ยสิ่งที่เราต้องคิดมีอะไรบ้าง มีแค่สองอย่าง อาวุธอะไรก็ตามที่เล่นกับคาร์มาแล้วดูหวือหวาอาวุธระยะไกลไม่มี อาวุธประชิดอย่างเดียวเลย สิ่งที่จะพูดบอกตรงๆเลย เพราะคานนี้ไม่มีอะไรมาก นอกจากหนึ่งหาอาวุธที่มันปั๊มเลือดเองได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งชาวบ้าน กับสองหาอาวุธอะไรก็ได้ที่มัน buff กับไอชิ้นนี้แล้วมันคุ้ม อ่ะ อย่างมากใช้ตัวเนี้ยได้โดยตัวหนึ่งแค่สองอย่าง นอกจากนั้นไม่มีอะไรเลย <laughs> นอกจากนั้นไม่มีอะไรเลย คราวนี้ของที่ต้องดูคือ อะไรก็ตามที่ attack speed เพิ่มขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราหาเลือดเองได้ ง่ายโดนตีน้อยๆ โอเค กับสองอาวุธที่แม่งตีเร็วชิบหายเนี่ยนะเร็วชิบหาย อยู่แล้ว ตีจำนวนตีจำนวนการตีเยอะมาก ต่อไม่ต้องแรงก็ได้ ขอแค่ตีเยอะ และตีกว่า อันนี้คือตัวนี้เลย ท่านให้เห็นก่อนว่าอาตติดีไลท์คืออะไร อาตติดีไลท์มันคือการตีศัตรูที่ติดพิษ โจมตีประชิดนะ ใส่ศัตรูที่ติดพิษปั๊บ มันจะติดเลือดออก ก็เช่นดูอย่างนี้ อันเนี้ยติดเลือดติดพิษ ศูนย์จุดสองห้า ก็ติดพิษ ติดสิบวิ แต่ถ้าตีทีหนึ่งติดเลือดออกเห็นเลขหกป่ะ เลขหกอันนั้นคือติดเลือดออก ซึ่งติดเลือดออกมันติดกี่ที ลองดูทีนะนะ นับเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหรือแปดวะ อาจจะเจ็ดจะหกสี่สิบสอง สี่สิบสอง damage นะ ตีทีเดียว สี่สิบสอง damage อ่ะ นี้สองที เพราะว่าทีแรกทำติดพิษ ทีสองทำเลือดออก สี่สิบสอง damage จากการตีธรรมดา ก็คือ สี่สิบสอง บวกกันกับอีก สิบสาม มันแรงชิบหายเลย แล้วต่อมาให้เห็นอีกอย่างหนึ่งคือนี้ ตีโดนธรรมดาก็ติดพิษแล้ว ไม่ต้องมี damage ตีโดน ติดพิษ ศูนย์จุดสองห้า และตีพิษ โดนอีกสาม damage ต่อ พวกนี้ก็สาม สามเจ็ด สิบ สามห้าสิบแปด สามสิบแปด สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด damage ถ้าเล่น legend ตีท่าเนี้ยตายเลย ตีสี่ที นับหนึ่งถึงสิบ ไม่หนึ่งถึงห้า ตาย Storm Vermin อันนี้คือความใจแหละของอันนี้ ซึ่งอาวุธเนี้ยถ้าเล่น Damage หลักๆมาจากเขาว่าเลือดออกพอเลือดออกมันตีเยอะมากเยอะชิบหาย คาเนี้ยหลายๆคนใช้อุ้ยผมใช้อันแรกผมใช้อันสาม ถ้าถามว่าอันหนึ่งกับอันสามดีกว่าไหมส่วนตัวว่าอันกลางแม่งพอทุกสถาบัน ใช้คำนี้เลยพอทุกสถาบันนอกจากอาวุธบางอย่างเราชอบ ตีช้าอย่างเงี้ยอยากชอบอยากให้มันตีเร็วขึ้นหน่อยที่ใช้ ก็ใช้ได้ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ก็นับว่าดี แต่ปัญหาใหญ่คือ ไอการได้เลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีเลือดรวมกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาเนี่ย เราอะทำได้ไหม ถ้าเราทำไม่ได้แต่เพื่อนปั๊มเลือดเราทำได้ มันก็โอเคแต่ถ้าเราต้องพึ่งเพื่อนขนาดนั้นเราโดนตียับขนาดนั้นจะเอามาใช้ทำไม มันไม่ได้ดีขนาดนั้น ถ้าเล่นไม่เป็น ถ้ายังเล่นเกมนี้ไม่เล่นอยู่ยังไม่ได้แบบเฮ้ยกูเก่งแล้วเว้ย ใช้กลาง ขนาดกูกูกูเล่นเอาตัวรอดได้กูยังไม่ใช้ซ้ายเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้เชี่ยน้อยเสี่ยงอีกกูพลาดแล้วกูต้องนั่งยัดเลือดคืนอีกโอ้ยชาตินึง อันกลางดิ easy ตามนั้นหมดแล้วนะอ่ะท่านเริ่มดูเครื่องอาวุธมันเลยแล้วกันนะ กูกด easy โอเคเรียบร้อยเสียงมันหายสักที เรื่องเรื่องอาวุธขออาวุธไปชิดก่อนเลย ขอเรียงจากซ้ายไปขวาเลยกันนะไหนๆที่มันวางค้าง มีคู่ ไปดีไปแล้วข้อจริงคือกูจะเรียกดีหายยังได้เลยแต่เหมือนเดิมมีคู่เพราะว่าความผิวของมัน กับการตีตัวใหญ่มันค่อนข้างคุ้มมันตีตัวใหญ่ได้อย่างน้อยใช้ค่าตายได้ก็คือมันมีตีตายกับตีขี้ตีหัวมันใช้ตีตายได้แต่ปัญหาใหญ่ก็คือ มันไม่ได้แรงขนาดนั้น มันไม่ได้ทำให้ใช้ค่าเคลียร์แท้ได้ง่ายขนาดนั้นแต่มันเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้ถ้าเทียบในบรรดาทั้งสี่คลาส คลาสนี้เคลียร์ได้ง่ายเป็นอันดับสอง ของ เอลฟ์ทั้งหมด ใช้อันนี้ถ้าทำไมถึงอยู่ขั้นนี้เลยเพราะคลาสนี้เอาจริงๆมันไม่จำเป็นต้อง พิวขนาดนั้นมันใช้คำว่ามันไม่จำเป็นมันใช้ได้แต่มันไม่จำเป็น แค่นั้นเลย มันทำให้เล่นแล้วมันเล่นค่อนข้างยาก ก็ปัญหาใหญ่คือการตีประชาประชิดอะทำให้วันนี้ดูอยู่ระดับต่ำๆแค่นั้นเลย ดาบมีดไม่มีทางที่ดาบมีดจะอยู่ต่ำครับไม่มีทาง มันเจ้าพ่อทุกสถาบันอยู่แล้ว ปล่อยมันอยู่นั่นแหละ อาวุธต่อมาดาบคู่ ดีมากมายความจริงอยากจะให้มันอยู่ tier เดียวกันกับตัวนี้ได้แต่เมื่อถ้าเราดูกันจริงๆยังไงดาบมีดมันดีกว่าเยอะ มันดีกว่า แต่ถ้าถามว่าความโหดอ่ะมันพุ่งพรวดเลย ก็เพราะว่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้กูใช้ดาบคู่ คลิกซ้ายคลิกซ้ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายอย่างเงี้ย กูเคยทำคลิป Sister of Thorn ลงปะดาบคู่ ขนาดดาบคู่ได้ขนาดนั้น ดาบมีดจะขนาดไหน ขี้โกง ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะดาบมีดกูไม่พูดถึงแล้ว ทำได้ทุกอย่างที่ดาบคู่ทำได้ และทำได้ดีกว่าด้วย แต่ดาบคู่มันน้อยติดคีดาบคู่มันจะดีกว่าตรงที่ติดคีมันทีถ้าสามถ้าสี่ติดคีตีไลท์แล้วมันมีตีติดคีได้เลือดไงมันก็ตีทะลุหลายตัวมันก็ได้เลือดเยอะอยู่เหมือนกัน และถ้าตีมันปัดขึ้นพอมันปาดขึ้นใช่มันโดนตัวโดนปั๊บ headshot ต่ออีกทีนึงเพราะมันเป็นดาบ มันคลิปสูงตีทะลุได้ง่าย มันก็เลยพอโอเคอยู่ไม่ได้แย่ขนาดนั้น คราวนี้ดาบเดี่ยว ถ้าถามว่าดาบเดี่ยวก็คือ ก็ได้แค่นี้ได้ได้แค่นี้ดีกว่าสูงกว่านั้นไม่ได้ วางนี่ได้เลย เอ้ยอันนี้นี่เดี๋ยว ขออันนี้วางคู่เลย ทำไมดาบดาบอยู่กลางเพราะดาบอย่างที่เคยบอกกันในดาบมันดาบที่ดีอยู่แล้วมันไม่ได้ชุบที่แย่อะไรขนาดนั้น แต่ว่าพออยู่คลาสนี้มันไม่ได้หวือหวามาก แต่ข้อดีคือยังไงอย่างน้อยอ่ะมันตีตัวใหญ่ตายได้แต่การจะทำให้ศัตรูติดพิษอันนี้พูดในเรื่องแง่พิษเลยนะ ไม่หวือหวาเว้ย เพราะมันต้องตีสองที ไอลิสสองตัวนี้มึงชาร์จตีทีเดียวไม่ได้เลยเพราะมันสองข้างชาร์จปั๊บข้างหนึ่งโดนอีกข้างหนึ่งโดนต่อติดพิษติดเลือดออก แถมคู่แล้วติดสถานะพิษสองเท่าด้วยเลยในการโจมตีทีเดียว มันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ดูเล่นง่ายกว่าหน่อย ถ้าเทียบกันกับดาบเดี่ยวนะ แต่ดาบเดี่ยวก็ไม่ใช่ว่าแย่ก็ว่าดีก็คือก็ดีไม่ได้แย่ ต่ออาวุธส่วนขวานทำไมขวานอยู่นี้เหมือนกันเรื่องเดียวกันกับไอ้มีคู่เลย สไตล์เดียวกันมันไม่ได้หวือหวาใช้แล้วมันไม่หวือหวาไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกว่าเหนื่อยกับการฆ่ามากกว่าใช้แล้วเหนื่อย ถึงตอนนี้ดีแค่ผิวดีจริงๆคือผิวก็ฆ่าตัวใหญ่ได้เร็ว แต่อาวุธจริงๆของมันไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่ฆ่าตัวใหญ่ง่ายกว่าไอ้ที่นี่คือกูสแปมธรรมดาแบบเดียวกันเลยฆ่าได้เหมือนกัน ไอ้นี่ก็ฆ่าได้ง่ายเหมือนกันอีกโอ้สามนี้ฆ่าได้ง่ายกว่ารู้ดีกว่าเยอะโดยรวมอ่ะ ไอ้ที่นี่ยิ่งผิวกว่าเดิมอีกไอ้ที่คู่นี้ก็ผิวผิวระดับเดียวกันอ่ะทั้งหมดเนี้ย แต่แค่ขวานมันหลบได้ไม่อั้นเฉยๆอันนี้ผิวกว่าอันอื่นหน่อยนึง ไม่ต้องคิดไม่ต้องสนใจแม่งอ่ะบอกตรง หอกอ่ะ ตามความชอบนะแต่ก็บอกนะนี่คือตามความชอบแต่เล่นแล้วก็ใช้ได้ อันนี้กูแค่ว่าพูดว่าการซิงก์กับมันมันดีขนาดไหน เอออันนี้อ่ะ ให้กูอยากกูให้ดีก็ดีไม่ได้หรอดีก็ให้ดีไปแล้วแล้วกันมันไม่หวือหวา ไม่พอ มันทำในสิ่งคือดาบเดี่ยวก็ทำหน้าที่เดียวกับมันได้ดาบเดี่ยวหลบง่ายกว่าด้วยพิวกูดิ แต่ไอเนี่ยทำอะไรไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลยก็คือเก็ตจิ้มธรรมดาปกติ ไม่มือหวาแล้วเว้ย แล้วปัญหาคือมันโดนไอ้ที่เนี่ยไอ้ที่เนี่ยไอ้ที่เนี่ยเจวลินเวนเนี่ย กบ <laughs> กูใช้แล้วกบรัศมีไปเต็มที่อ่ะ กบรัศมีจริงๆอ่ะก็คือถ้าเอามาเคลียร์แทนมันก็เคลียร์ได้มันก็เคลียร์ได้แหละแต่เคลียร์ตัวใหญ่ไม่ค่อย work ถ้าหัวไม่แม่นแต่ถ้าหัวแม่นมันก็ยังพอก็ไม่โอเคอ่ะก็ยังนับว่า damage เขาไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าเวลาเล่นมันเล่นยากกว่าดาบเดียว ก็เลยให้มันที่ดีไปแล้วแล้วกัน ความยากมันเยอะไปหน่อย Great Sword อันนี้ให้เพราะอะไร การที่มันตีมันมันตีกวาดได้มันตีกวาดง่ายถ้าเข้าใจง่ายตีติคิที่คิบ่อย คิบ่อย buff สวิตเซเลได้ <coughs> buff สวิตเซเลได้แล้วคือมันไม่อย่างที่เห็นเมื่อกี้มันไม่ได้ต้องตีตายมันไม่ได้ต้องตีให้มี damage ขอแค่กูเตะสะกิดมึงทีเดียวมันก็ติดพิษแล้วก็ตีติดเลือดออกต่อได้เลยแล้วมันตีค่อนข้างเร็วกูเลยให้นี้อยู่สูงกว่า หอก หอกมันก็คือปกติก็ดีปกติไม่ไม่ได้หวือหวามึง แต่คู่นี้มันทำมันทำดีขึ้นขั้นเดียวโคตรดีดีแบบซบอะไม่ไหว ก็แบบคู่เนี้ยทำไม่ได้จริงๆมันทำไม่ได้เลย เออได้แค่นี้แหละ ส่วนสุดท้ายด้านนี้เหรออันนี้ก็ใช้ว่าก็ดี แต่ สำหรับเกรฟคำว่าก็ดีนั้นไม่ได้มาจากการใช้ตัวนี้ใช้มาจากตัวนี้ ถ้าเกรฟไม่ได้ใช้ตัวนี้นะเองจะเกลียดขี้หน้ามันไปเลยเพราะแม่งช้ามากช้าบัดซบช้าไปไหนก็ไม่รู้ เกฟมันอยู่ตรงนี้ได้เพราะ attack speed ส่วนอื่นๆน่ะถ้าบอกอุ้ยอันไหน attack speed อยู่ได้บ้าง คำตอบคือทุกอันอ่ะอยู่ได้หมดเลยเว้ย แต่ว่าอันที่อยู่ไม่ได้อันที่มี attack speed อยู่ได้แต่ว่าคือไม่หวือหวาเลยไอชิ้นเนี่ย ไอชิ้นเนี่ยถ้าเล่นสาย attack speed จะโง่ แต่ถ้าเล่นสายเลือดออกจะโหดบัดซบ ไอเนี่ยเล่น attack speed ก็งั้นๆน่ะก็ก็ดีไปแล้วเลยก็ได้อะไม่มีอะไรพิเศษไอชิ้นนี้ยิ่งห่วยเลยไอชิ้นนี้ตกลงไปเลยตกลงไปประมาณนี้ได้เลย ถ้า attack speed เพิ่ม มันเล่นได้แต่มันไม่ได้หวือหวามันไม่ได้บอกเฮ้ย มันก็ ทรมานก็เล่นทรมานเหมือนเดิม แต่เล่นให้ easy mode จะเล่นทรมานขึ้นยังไงแล้วแต่แล้วแต่คนจะมองนะ อ่ะแล้วอ่ะเอากลับมาคือที่เดิมก่อน ในเกฟคือไม่มี attack speed เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เลย ไอเอาเลือดออกได้ไหมมันก็ได้แต่ส่วนใหญ่มันตีทีเดียวตายมันช้าตีปับปับตายเลยศัตรูซึกเกือบทุกตัวที่มันฟาดทีเดียวตายได้เลยใน legend ถ้าในคาตาก็ถ้าหัวก็ตายอยู่ดี มันก็เลยไม่ได้แคร์เลือดออกมากขนาดนั้นสำหรับอาวุธนี้นะแต่อาวุธที่เหลือใช้หมดเลยเลือดออกเล่นง่ายกว่าเยอะแม้กระทั่งไอ้ตัวนี้ถ้าเปิดถ้าถ้ากูใจดี list เนี้ยขึ้นมาอยู่ตรงก็ดีได้หมดได้ด้วยซ้ำ แต่ว่าเหมือน tier ต่างกันลงมานิดนึง แค่นั้นเลย คราวนี้สำหรับอาวุธระยะไกล เอาแน่นอนนะ Swift Bow ดีหายครับ โอกาสติดคีคานี้ไม่มีเพิ่ม เฉดมันมีเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กูอาจจะลืมพูด แฮมมันเดมีเพิ่มอย่างน้อยมันก็ยังพอสุดท้ายก็ได้ buff ได้เอามา buff ได้ไอชิ้นนี้เอามา buff ทำไมไม่มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นเลย ไม่ช่วยด้วยไม่ช่วยอะไรเลย Hagbane อาการเดียวกันศัตรูติดพิษ ด้วยอาวุธประชิดกูตีธรรมดาสิบประชิดอยู่แล้วกูไม่แคร์เปลืองกระสุนก็น้อยปั๊มกระสุนคืนก็ไม่ได้ และเห็นอาวุธนะอาวุธที่ดีส่วนใหญ่คือของมันทั้งหมดคืออาวุธเคลียร์แท้นะ อาวุธเคลียร์แท้หมดเลยอาวุธคลาสนี้เคลียร์แท้ได้ง่ายอยู่แล้วมันไม่ได้จำเป็นต้อง Hagbane ขนาดนั้นเว้ย Hagbane ใช้คลาสหนึ่งพอถ้าอยากเห็นวิดีโอทูโซโล่แฮกด้วย Hagbane ใช้เวสโตเกอร์ คอมเมนต์ไม่คอมเมนต์กูไม่ทำเพราะตอนนี้กูไม่มีอารมณ์เล่นทูโซโล่เพราะไม่รู้จะทำอะไร อ่ะกลับมา Hagbane กระสุนมันไม่มีเล่นไม่ได้ Longbow เหมือนเดิมเอาไว้ฆ่าตัวพิเศษไหมใช่แต่แทนที่จะอยู่ในมากมายกูให้มันอยู่นี่ครับ เพราะมันโดนกรอบรัศมีแบบต่ำตมไปเลยด้วยอาวุธอื่น ต่ออ่าต่อมา Hagbane ไอ้ Moonfire อยู่แบบนี้อ่ะ Longbow มันแย่ตรงไหนกระสุนกระสุนล้วนๆเลยเรื่องกระสุนกับต้องเล็งหัว แต่อันนี้ Moonfire ไม่ต้องเล็งหัวกระสุนไม่อันด้วยแต่ไม่ยิงช้า แต่เมื่อเราว่าดีมากอยู่ดีอุปเล่ไกลมันอะ หอกปลามันอยู่ที่นี่อยู่แล้วหอกปลาคือกูจะเอามาจิ้มอ่ะให้เห็นสภาพหอกปลาไหมนะ ดูสภาพหอกปลาเวนเวน หอกปลาเอามาฆ่าได้ไหมฆ่าปลาก็ปลาได้ปลาก็ปลาก็เหมือนอาวุธอื่นแหละเนี่ยปลาก็เหมือนอาวุธอื่นธรรมดาไม่เลยหวือหวาแต่มึงจิ้มเมื่อไหร่แหละไอ้เย็ดเปียดเอ้ย เห็นเลขหกกับเลขสี่ที่มันขึ้นรัวๆไหม กูรับไม่ได้แรงชิบหาย แรงชี้แม่งโคตรแรงเลย ตามนั้นนะ ถ้าไอ้ที่นี่อยู่บนสุดเลยที่ทำให้หอกมันตกลงมาขนาดนี้คือไอ้ที่นี่มันขี้โกงไปเยอะมากๆเพราะความเร็วของมัน ไม่ต้องพึ่งอะไรไม่ต้องให้ attack speed เพิ่มอะ <laughs> ก็อยู่แล้วอะ แต่สุดท้ายอันนี้ S ครับไม่แปลกโคตรดีไม่แปลกแน่นอน ทำไม Longbow ถึงโดนตัดลงขนาดนั้นเพราะอันนี้เลย อาวุธนี้คาถา Sister of Thorn เป็นคาถาที่ดูไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น ใช่ มันไม่แรง สี่ที ที่ละสิบสี่สิบหน่วยถ้ายิงตัวเท่าหัวอู้ ยี่สิบอ่ะปะอ่ะปะไปสักสิบ จากสิบเป็นสิบห้าอ่ะปัดให้สิบห้าเลยเลขต่ำๆเลยสิบห้าสี่หกสิบ ก็ดู damage ไม่ได้หวือหวา ตัวโอ้ยเชี่ยสองสามหน่วยโอ้ยเบาจังเลยตีหัวโอ้ยแรงขึ้นเยอะ แรงก็แรงขึ้นเกือบสองเท่า แต่ทำไมมันถึงดี หนึ่ง มันยัด skill มั่วๆซั่วๆได้เยอะ ขอ reload thread แป๊บหนึ่ง เออได้ละ ดูนี่นะ อ้าว ติดปะเนี่ยเอ้า คุณมีคาถาสองอันเหรอ เห็นเลขไหมมันปั๊มขึ้นเลขห้าได้ง่ายมาก พูดง่ายๆกันระหว่างที่เราโจมตีศัตรู ยังไง damage เราพุ่งพรวดสูงสุด ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ทันทีถ้ายิงตัวเดิม เห็นนะ damage มันไต่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย damage มันขึ้นเยอะเว้ย อันนี้เรื่องที่หนึ่ง มันไม่ได้เบาอย่างที่คิด และถ้า headshot ก็คือตัวเชี่ยอะไรก็คือ legend คาตาก็เราว่าตายได้อยู่ก็คือฟาดอย่างน้อยก็สองทีและอย่าลืมกระสุนมันไม่หมด มันกด R เสียเลือดนิดหน่อยได้ไม่ต้องเครียด แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการ skill ยกมันซึ่งกูยกในฐานไม่ได้ ยกแล้วมันยกดีขนาดนั้นจริงๆเหรอ มึงไม่ต้องใช้ skill อะไรเลย เนี่ย เห็นไหม มันมีออร่านั้นขึ้นแปลว่ามันถูกยกแล้วแต่วันนี้อยู่ในฐานมันยกไม่ได้เนี่ย นี่นี่นี่เห็นนะ ตราบใดที่มัน mark แดงขึ้นปั๊บจะกดยังไงยังไงไม่ก็โดน ส่วนใหญ่มันจะ mark อย่างนั้นติดให้ พอมันลอยปั๊บเรายังไงยิงฟรีสิเฮ้ย Longbow คือต้องยิงยิงให้ตายถ้าไม่ตายสวย ถ้าไม่ถ้าไม่ตายสวยไม่โดนก็สวยกว่าเดิม ไอเนี่ยเหรอเฮ้ยไม่เป็นไรโดน ปล่อยแม่งเคลียร์พื้นก่อน เฮ้ย assassin สี่สี่สิบห้าตัว เวอร์เกินสักสี่สักสามสี่ตัวเขาจริงสี่ตัวก็เวอร์ไปแล้วเจอแค่สองตัวปกติ สี่ตัวเฮ้ยยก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 เสร็จแล้วก็เคลียร์พื้นที่รอบๆก่อนแล้วก็ยิงปาดแม่ง แล้วก็เคลียร์แล้วก็ยกเฮ้ยมันล้มมาแล้วก็ยกไปอีกทีหนึ่งมันยกซ้ำยกซ้อนได้เนี่ย มันยกซ้ำยกซ้อนได้ด้วย มันเลยทำหน้าที่เคลียร์ตัว special ได้ดีกว่าเรียกบอกเฮ้ย Longbow ทุนพี่มันยังฆ่า Chaos Warrior ด้วยนะทำ damage บอสได้ใช่วันนี้ทำ damage บอสไม่ได้ แต่มัน buff ได้ไง มัน buff อย่างเงี้ยก็คือ buff อย่างเงี้ย ก็คือตีบอสเมื่อกี้หกหน่วยเนาะ เห็นเลขแปดไหม แรงขึ้นยี่สิบห้าเปอร์ มันบวกตัวนี้ได้ด้วย มันได้แต่ support อย่าลืมนะ damage จริงๆ Longbow ยิงไปเถอะยิงยี่สิบนัดไปไปฟันตรงๆเร็วกว่า แรงกว่าด้วย ไอ้ชิ้นนี่มันขี้โกงมันโหดมันดีมากเอาจริงถ้าเล่น buff อะไรเงี้ยก็ได้สมัยก่อนกูใช้แต่ไอ้ไม่ได้สร้างใหม่เพิ่มไงไม่ได้สร้างเพิ่มสร้างมาอันเดียวเอง เพราะตอนนั้นก็ไม่ได้คิด skill อะไรกับมันมากเล่นไปเล่นมาจริง Barrage ก็ใช้ได้ Hunter ใช้แต่ Hunter ไม่ work อาจจะไม่ work กลัว Barrage ดีกว่า Barrage คู่กันอะไรนะ Barrage ไอ Thermal ใช้ได้คู่นี้ โกง ไหมโกง กูไม่ต้องฆ่ามันตายเออแล้วบอกไอ้ Chaos Warrior ฆ่ายังไงยกมันแล้วไปตีสิอาการเดียวกันยกแล้วก็ไปตี ทั้งทีมสบายใจด้วยช่วยเพื่อนได้ด้วย ธนูลองคิดว่าถ้าเฮ้ยจะช่วยเพื่อนเพื่อนโดน Chaos Warrior กำลังจะสับหัวยิงไปสี่สามดอกตายไปละถ้าไม่ headshot สามดอกก็คงไม่ตายอ่ะ ตามนั้น มันช่วยทีมได้เช็คขี้เช็ดเยี่ยวเพื่อนดีมาก อันนี้แหละจบละ เป็นไง คลิปเดียวปะไม่ถึงยี่สิบนาที กูติด speed สดๆเลยเนี่ย สำหรับคาร์นี้ เพราะคาร์นี้มันไม่มีอะไรจะพูดเสริมเว้ย มันแค่เนี้ยคือสุดชีวิตมาแล้วก็ไว้เจอกันตัวละครหน้าแล้วกันนะไม่ต้องห่วงแต่ชุดนี้แหละเหมือนเดิมเพราะว่า ตัวกูจะเอารวดเดียวประมาณสักสี่ห้าคลิปรวดเดียวไปเลย แต่ลงติดกันไหมลงวันเดียวกันเลยไหมก็น่าจะใช่แหละเพราะกูขี้เกียจไว้เจอกันครับสวัสดีครับ